สวัสดีค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงอมรธิราศรีนาคพี่เมย์ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงกุลธิดาขันทอง พี่แก้วค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงสิรินภาหมอนทอง พี่เบลค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงคณิทิพย์ติดสูงเนิน พี่เชฟค่ะ
พวกเรานักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านวังพิกุล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์เรื่อง
ความสัมพันธ์ของพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน กับค่าไซน์ของมุมภายใน
ก่อนอื่นเชิญรับชมรับฟังการนำเสนอโครงงานของเราได้เลยค่ะ
เพื่อนๆพอจะทราบกันไหมคะ ว่าสูตรในการคำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนคืออะไร
ทราบสิคะ ก็สูตรฐานคูณสูงไง
เราก็รู้อีกสูตรหนึ่งนะ ก็คือ1/2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุม
แล้วถ้าเพื่อนๆไม่ทราบความยาวฐาน ไม่ทราบความสูง หรือไม่ทราบความยาวด้านของเส้นทแยงมุม เพื่อนๆจะมีวิธีการหาพื้นที่อย่างไรคะ อย่างเช่น โจทย์ที่กำหนดมาเพียง ความยาวด้านและมุมภายในมาให้ เพื่อนๆจะมีวิธีการคิดอย่างไรคะ
นั่นน่ะสิ จะทำยังไงดีนะ
ทำแบบนี้ยังไงล่ะคะ เราจะใช้ความรู้เรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิติ มาช่วยในการหาความสูงไง โดยลากเส้นจากจุด E มาตั้งฉากกับจุด O และด้าน KE จะเท่ากับด้าน A จากอัตราส่วนไซน์ความสูงจะเท่ากับ A คูณไซน์เซตา เมื่อแทนค่าลงในสูตรฐานคูณสูง จะได้พื้นที่เท่ากับ A คูณ A คูณไซน์เซตา
อ๋อ ทำแบบนี้นี่เอง พี่เมย์นี่เยี่ยมไปเลย
แต่เอ๊ะแล้วเราใช้สมการนี้เป็นสูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนได้เลยไหมนะ
นั่นน่ะสิ แล้วถ้าหากโจทย์กำหนดมุมภายในตำแหน่งอื่นๆมาให้ จะใช้สมการนี้ได้หรือเปล่า เพราะสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีมุมภายในทั้งหมด 4 มุมด้วยกัน
และนี่ค่ะ เป็นที่มาของโครงงานเราสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงงานเรา เพื่อศึกษาและสร้างสู่ข้อความคาดการณ์ในรูปของสมการในการคำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เมื่อกำหนดความยาวด้านและมุมภายในมาให้
เพื่อเปรียบเทียบระยะเวลาและผลคะแนนระหว่างสูตรข้อความคาดการณ์กับสูตรทั่วไป
และอย่างสุดท้ายเพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อสูตรข้อความคาดการณ์
ขอบเขตของการทำโครงงาน เป็นการสร้างสู่ข้อความคาดการณ์ในการคำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เมื่อกำหนดความยาวด้านและมุมภายในมาให้ และใช้โปรแกรม GSP มาช่วยในการตรวจสอบความเป็นไปได้นำไปทดลองใช้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 30 คนสำหรับนิยามศัพท์เฉพาะ สูตรข้อความคาดการณ์หมายถึงสมการที่ผู้จัดทำโครงงานได้สร้างขึ้น สูตรทั่วไป หมายถึง สูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยม ฐานคูณสูง มุมภายใน หมายถึงมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยม
แล้วประโยชน์ที่ได้รับจากการทำโครงงานนี้มีอะไรบ้างคะ
นักเรียนได้แนวคิดใหม่ๆ ในการคำนวณหาพื้นที่
นักเรียนรู้จักการนำเอาหลักการทางคณิตศาสตร์มาใช้ และมีทักษะในการทำโครงงานมากยิ่งขึ้น
โอ้โห สุดยอดไปเลย เริ่มตื่นเต้นแล้วนะคะเนี่ย
สำหรับเนื้อหาคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับโครงงานของเรา มีเรื่องอะไรกันบ้างคะ
ก็จะมีพื้นที่ของรูปเรขาคณิต สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ตรีโกณมิติ เลขยกกำลัง
การคูณและสมบัติการคูณ เส้นขนาน และการแปลงทางเรขาคณิต
สูตรข้อความคาดการณ์ทางคณิตศาสตร์ โปรแกรม GSP และการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์
สำหรับวิธีการดำเนินการ พวกเรามีขั้นตอนการดำเนินการ คือ สร้าง ตรวจสอบ และนำไปใช้ อย่างแรก สร้างสูตรข้อความคาดการณ์จากที่เราได้กล่าวมาแล้ว เราหาความสูงของสี่เหลี่ยมได้เป็น a คูณไซน์เซตาเมื่อแทนค่าลงไปในสูตรจะได้ a คูณ a คูณไซน์เซตาแต่สมการมี a คูณกันอยู่ 2 ตัวทำให้เราเขียนสูตรข้อความคาดการณ์ได้เป็น a ใหญ่เท่ากับ a ยกกำลังสองคูณไซน์เซตาเมื่อ a ใหญ่คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน a เล็กคือความยาวด้านของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เซตาคือขนาดของมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
เอะแล้วสี่เหลี่ยมมีมุมภายในอยู่สี่มุม แล้วเราจะใช้มุมไหนมาใช้ในการคำนวณล่ะคะ
ใจร้อนจริงๆเลยนะคะพี่เบล ข้อสงสัยของพี่เบลเป็นการดำเนินการในขั้นตอนต่อมา เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ของข้อความคาดการณ์พวกเราได้ใช้โปรแกรม GSP มาช่วยในการตรวจสอบความเป็นไปได้ หัวข้อแรก มุมภายในของรูปสี่เหลี่ยม ผู้จัดทำโครงงานได้สร้างสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่สามารถขยับมุมได้1มุม ใช้ฟังก์ชันในโปรแกรมขยับมุมภายในทั้ง 4 มุม ทดลองขยับมุมเพื่อดูความสัมพันธ์ของมุมภายใน พบว่ามุมภายในที่อยู่ด้านเดียวกันจะมีขนาดเท่ากัน ถ้าคู่ใดเป็นมุมแหลมแล้ว อีกคู่หนึ่งจะเป็นมุมป้าน และยังพบว่าผลรวมของมุมภายในที่เป็นมุมแหลมและมุมป้านอย่างละ1มุม รวมกันจะมีค่าเท่ากับ 180 องศาค่ะ
มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงคะพี่เชฟ
จากคุณสมบัติสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ด้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันจะขนานกัน ถ้าเราหล่อเส้นขนานออกไปตามรูปนี้นะคะ จะได้มุม 1 เท่ากับมุม 5 เนื่องจากเป็นมุมแย้ง มุม 5 เท่ากับมุม 3 เนื่องจากเป็นมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ด้านเดียวกันทำให้มุม 1 เท่ากับมุม 3 เนื่องจากเหตุผลนี้นะคะ จะทำให้มุม 2 เท่ากับมุม 4 ด้วยค่ะ
และเหตุผลที่ผลรวมของมุมภายในที่เป็นมุมแหลมหรือมุมป้าน อย่างละหนึ่งมุมจะมีผลรวมเท่ากับ 180 องศา เป็นเพราะมุมภายในของเส้นขนานที่อยู่ฝั่งเดียวกัน จะมีผลรวมเท่ากับ 180 องศาใช่ไหมคะพี่เชฟ
ถูกต้องแล้วค่ะ พี่เมย์เก่งมากๆเลย
หัวข้อที่ 2 เปรียบเทียบพื้นที่สี่เหลี่ยมจากการคำนวณ 3 แบบ คือใช้สูตรทั่วไป ใช้สูตรข้อความคาดการณ์และฟังก์ชันการคำนวณพื้นที่ในโปรแกรมทั้งหมด 4 กรณี คือ กรณีที่ 1 กับ 3 กำหนดความยาวด้านเท่ากัน แต่มุมไม่เท่ากัน และกรณีที่ 2 กับ 4 กำหนดความยาวด้านไม่เท่ากัน แต่มุมเท่ากัน โดยสูตรข้อความคาดการณ์คำนวณจากขนาดมุมแหลมหรือมุมป้าน
โดยผู้จัดทำโครงงานได้สร้างสี่เหลี่ยมตามกรณีที่กำหนดไว้ และคำนวณพื้นที่จากฟังก์ชันในโปรแกรม และทำการวัดความยาวด้าน ความสูง และขนาดของมุม เพื่อนำมาคำนวณหาพื้นที่ในสูตรทั่วไป และสูตรข้อความคาดการณ์ทดลองขยับมุมหรือด้านตามกรณีทั้ง 4
แล้วผลเป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อทดสอบทั้ง 4 กรณีพบว่าไม่ว่าจะคำนวณหาพื้นที่แบบไหนได้ค่าเท่ากันค่ะ
โอ้โห มันสุดยอดจริงๆเลย
และหัวข้อที่ 3 เปรียบเทียบพื้นที่จากการคำนวณโดยใช้สูตรข้อความคาดการณ์ระหว่างใช้ขนาดของมุมแหลมหรือมุมป้าน 2 กรณี คือกำหนดความยาวด้านไม่เท่ากัน แต่มุมเท่ากัน และกำหนดความยาวด้านเท่ากัน แต่มุมไม่เท่ากัน
ผู้จัดทำโครงงานได้สร้างสี่เหลี่ยมตามกรณีที่กำหนดไว้ ทำการวัดความยาวด้าน ขนาดของมุมแหลมและมุมป้าน เพื่อนำมาคำนวณพื้นที่ในสูตรข้อความคาดการณ์ทดลองขยับด้านหรือมุมตามกรณีทั้งสอง
แล้วผลเป็นอย่างไรบ้างคะ
เมื่อทดสอบทั้งสองกรณี พบว่าเมื่อใช้สูตรข้อความคาดการณ์โดยใช้มุมภายในที่เป็นมุมแหลมหรือมุมป้าน ก็จะได้พื้นที่เท่ากันค่ะ
เอะแล้วทำไมค่าไซน์ของมุมที่ต่างกัน ทำไมถึงคำนวณพื้นที่ได้เท่ากันคะ
ก็เป็นเพราะพิกัด y คือค่าไซน์ของมุมบนวงกลม 1 หน่วย และจากผลรวมของขนาดของมุมภายใน ซึ่งมีผลรวมเท่ากับ 180 องศา เมื่อกำหนดขนาดของมุมแหลมเป็นเซตาองศา ก็จะได้ขนาดของมุมป้านเป็น 180 ลบเซตาองศา และนำขนาดของมุมทั้งสองไปหาพิกัดบนวงกลม 1 หน่วย จะพบว่าพิกัดทั้งสองเป็นจุดที่สมในกัน เมื่อแกน y เป็นเส้นสะท้อน ซึ่งพิกัดทั้งสองจะมีค่า y เท่ากันทำให้ค่าไซน์ของมุมทั้งสองเท่ากัน ส่งผลให้การคำนวณหาพื้นที่เท่ากันค่ะ
สำหรับขั้นตอนสุดท้ายในการดำเนินการของทางกลุ่มเรา เป็นการนำไปทดลองใช้ พวกเราได้นำความรู้นี้ไปขยายผลกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เปรียบเทียบระยะเวลาในการคำนวณ คะแนนในการทำแบบทดสอบ และประเมินความพึงพอใจ
แล้วผลเป็นยังไงบ้างคะพี่เชฟ
เวลาในการคำนวณหาพื้นที่โดยใช้สูตรข้อความคาดการณ์ใช้เวลาในการคำนวณน้อยกว่า และมีคะแนนเฉลี่ยมากกว่าการใช้สูตรทั่วไปค่ะ
แล้วเพื่อนๆชอบสูตรข้อความคาดการณ์หรือเปล่าคะ
ใช่สิคะ ดูจากแบบประเมินแล้วมีคะแนนเฉลี่ยอยู่ในระดับที่ดีมากเลยทีเดียว
สำหรับข้อเสนอแนะในการนำโครงงานไปใช้ประโยชน์ สูตรข้อความคาดการณ์ที่สร้างขึ้นเหมาะกับโจทย์ให้หาพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเมื่อกำหนดความยาวด้านและมุมภายในมาให้
พวกเราได้ลองนำข้อสอบโอเน็ตปีการศึกษา 2563 มาให้เพื่อนทั้ง 30 คนของเราทำ โดยไม่กำหนดวิธีการแก้ปัญหา
จากโจทย์เพื่อน 28 คนได้ใช้สูตรข้อความคาดการณ์มาช่วยในการหาพื้นที่ ซึ่งคิดเป็น 93.33%เลยทีเดียวค่ะ
และสำหรับข้อเสนอแนะในการทำโครงงานครั้งต่อไป อาจมีการสร้างสูตรข้อความคาดการณ์ในรูปสี่เหลี่ยมหรือรูปเรขาคณิต โดยใช้โปรแกรมอื่นมาช่วยตรวจสอบสูตรข้อความคาดการณ์ค่ะ
คณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องที่ยาก ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีที่ง่าย ลองใช้สูตรข้อความคาดการณ์นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ